วันนี้มาบริการเซ็ตไลฟ์นอกสถานที่ทั่วประเทศนะครับ ถึงจังหวัดสระแก้วนะฮะอำเภออรัญญประเทศอีกหนึ่งครั้งนะครับ และวันนี้นะฮะผมมาจัดชุดเซตไลฟ์สดนะฮะราคาแบบเริ่มต้นนะฮะราคา exclusive มากๆนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนะฮะว่าการจัดเซตเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปกันเลยนะครับ รู้ไปละแล้วก็ อันนี้คือดูรูป
ส่งข้อมูลใส่ memory หรือว่า
เป็น เอส ดี card
เอส ดี card ออก
ใช่ แล้วก็ส่ง Wi-Fi ก็ได้
ส่ง Wi-Fi ก็ได้เหรอครับจากจากตัวกล้องเข้ามือถือ
ใช่ครับ ใช่ครับไปโหลดแอปอ่า
อ๋อ
Fuji Camera Remote กดปุ่มนี้
ครับ
แล้วก็ตั้งปุ่มนี้เนี่ยครับ กดปุ่ม เอฟ เอ็น กดย้อนดูรูปก่อน
ครับ
แล้วก็กด เอฟ เอ็น สมมติถ้าเราถ่ายรูปใช่ไหมครับเราก็หมุนมาที่ตัว
ครับ
S
ครับ
อันนี้คือโหมดถ่ายรูป
ครับ
นะครับ จริงมันมีโหมดเยอะแหละ มีลูกเล่นอะไรอย่างนี้เขานะครับ
อืมครับ
ก็ถ้าเราจะถ่ายไลฟ์สดนะครับ
ครับ
ก็หมุนมาที่โหมดวิดีโอนี้
อืมครับ
ส่วนตัวนี้ผมก็ <coughs> จะปรับค่าให้เรียบร้อยแล้ว
อืม
ค่าเดียวที่เราน่าจะปรับกันบ่อยที่สุดก็คือ ผมตั้งตัว เอฟ เอ็น เนี่ยเป็นค่า ไอ เอส โอ เนี่ยฮะ วิธีการก็คือกดค้าง ห้า วิ แล้วก็ตั้งเป็น ไอ เอส โอ ครับ เพราะปุ่มทั้งหมดเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พวกเนี้ยตั้งเป็นคีย์ลัดได้หมด เราจะเอาเป็นอะไร
อืม
แต่ว่าผมตั้งเป็น ไอ เอส โอ เพราะว่าเราใช้งาน
อืม
ไอ เอส โอ คือการปรับสว่างกับมืด
อ๋อครับ
สมมติว่าวันนี้เราอาจจะเอาไปถ่ายรูปข้างนอก แล้ววันนี้เอากลับมาใหม่ ภาพมันมืดไปก็กดแค่ตัวนี้ เอฟเอ็น
ค้างไว้
อ่า
ครับ
กดแล้วปล่อยเลยครับ แล้วก็เลื่อนนะครับ
ครับอ๋อ คือเวลาเราใช้โหมดไลฟ์สดก็คือต้องเป็นประมาณหนึ่งพันที่ที่ตั้งไว้ใช่ไหมฮะ
ประมาณ ห้าร้อย
เอาห้าร้อยใช่ไหม
แต่เดี๋ยวเรามาดูที่กล้องตรงนี้ก่อน ว่าแสงมันประมาณไหน แล้วก็ลดลงนะครับ เห็นนะ
อืม
เนี่ยเป็นวิธีการเช็คแบบง่ายๆ ถ้าถ้ามันมืดเนี่ยแสดงว่ามันมืดไปนิดนึง
อืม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 
ก็จริงๆก็อย่างนี้ก็ได้ แล้วก็เดี๋ยวเราเอาไฟข้างหน้ามาเติมเอา
อ๋อ
นะครับ เนี่ยก็อย่างเงี้ยสีมันจะเข้มแล้วก็สีมันจะขึ้นด้วย เนี่ยสินค้าสีสวยเลยนะ
ครับ สีสดเลย
ไม่ต้องทำอะไรเลยนะ
อืม
อ่านะครับ เก็บได้หมดทั้งทั้งบนทั้งล่างนะครับ
อืมครับ
ก็เดี๋ยวผมก็ประกอบไปให้ ไอตัวนี้มันเป็นแบต เดี๋ยวใช้หมดแล้วเอาไปชาร์จ แต่เดี๋ยวเราจะใช้ดัมมี่ ก็คือไลฟ์ได้แปดชั่วโมง แต่ว่าเดี๋ยวเราจะตั้งค่าก่อนนะครับ ใช่ครับ เดี๋ยวค่อยใส่ หมุน
ตามที่เขาบอก
หมุนอันนี้ใส่นี่ครับ แล้วก็หมุนล็อก
ครับ
เวลาเราใส่เงี้ยปุ๊บ หมุนล็อก
อืมครับ
เอาออก พี่ก็เอาไปอย่างนี้เลย
อืม
คือตัวเนี้ยมันจะแค่นี้เองนะครับ แต่ว่ามันมีสองตัวนะ ตัวไมค์ครับ มีสองตัว
อ๋อครับ
ไมค์มีสองตัวแล้ว
ไม่มีสองตัวก็คือ
ใช่ครับ
เกาะติดคนพูดได้สองคน
ใช่ครับ
ครับ
เผื่อไว้วันหนึ่งถ้าอาจสมมติว่าใช้ใช้อยู่แบตไอ้เครื่องนี้หมด ไอ้เครื่องนี้ก็มาสำรองได้นะครับ
ไม่ไม่นี่อยู่ประมาณกี่ชั่วโมงอะครับ
แปดชั่วโมง
ไม่ได้แปดชั่วโมงเลยโอ้โหนาน
ใช่ครับ แปดชั่วโมง ไลฟ์ไลฟ์ได้เลยครับ แปดชั่วโมง อันนี้มันจะเป็นไมค์ที่มีสองตัว
ครับ
ไมค์ อันนี้เขาเรียกว่าตัวรับ
ครับ
ไอ้ตัวรับตัวเนี้ยจะไปติดที่กล้อง
อืม
ส่วนตัวเนี้ยติดกับเรา
ครับ
นะครับ ส่วนไอ้ตัวนี้ข้อดีคือมันจะมีตัวลดเสียง เขาเรียกว่า noise cancelling ก็คือลดเสียงรบกวนนั่นแหละ
ครับ
ถ้ากดตัวนี้หนึ่งครั้งครับ ปึ๊บ ขึ้นเขียวเนี่ย มันจะเป็นตัวตัดสัญญาณรบกวนให้อัตโนมัตินะครับ
อืมครับ
กำลังเสียงซ่าๆอยู่แล้วก็กดปุ๊บ ก็คือเสียงมันก็จะลดซ่าลงนะครับ อันนี้ก็ใช้งานได้เลยนะครับ
ตรงไหนครับ
ปลั๊กอยู่ข้างล่าง
อ๋อ
อันนี้ อันนี้ อันนี้นึก นึกถึง อ่า บลูทูธไหม
ครับเหมือน power bank อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
ลำโพง อ่า ไอ้เครื่องเนี้ยเป็นตัวชาร์จเลย
อืมครับ
แล้วก็ชาร์จ ก็ใช้สายนี้ ยู เอส บี ซี ครับ
อืมใช้ที่ชาร์จมือถือได้ไหมครับ Type C อ๋อโอเค
ได้ครับ ถูกต้องครับ ใช้ได้เลยครับ แล้วก็พี่ก็เสียบอันนี้ ใช้ Android อยู่ไหม
Android อยู่ครับ
อ่า โอเค ใช้ Android ก็ได้ <laughs> วิธีการใช้งานก็เปิด ยกตัวนี้ออกมา
ครับ
เสียบไปที่ช่อง out
ครับ
มีช่องเดียวแหละครับ
ครับผม
ปึ๊บ แค่นี้ แล้วก็ อุ้ย นี่ก็ตัวนี้ครับ
อ๋อเสียบตรงนั้นเลย
ใช่ครับ นี่ตัวนี้ จริงมันเป็นช่องของ ของ Flash แต่ว่าเราเอามาใช้เป็นเสียบไมค์ได้ แล้วก็เสียบแจ็คตัวนี้เข้าไป นี่ครับ อ่ะ สัญลักษณ์ไมค์เข้าไม่เข้าคือมันจะเป็นรูปไมค์อย่างเงี้ยครับ เห็นเห็นไหมครับ
อืมครับถ้าคือเข้าเราจะขึ้นรูปไมค์เลย
ใช่ ถ้า ถ้าไม่ใช่ก็คือเนี่ย
อืมโอเคครับ
นะครับ สังเกตง่ายๆคือช่องไมค์อย่างเงี้ย
ครับ
ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ แค่นี้เองคลิกขวาแล้วก็ transform
เปลี่ยนแนว
ใช่ครับ นี่ครับ อ่ะ อ่ะ อันนี้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวปรับสีให้อีกทีหนึ่ง ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่า อันนี้พี่จะใส่คำว่าอะไรเอ่ย
เอ่อผมเห็นของเพจคุณติ๋วนี่คือคุณบอยทำให้เซตให้เขาไหมฮะ
ใช่ใช่ เขาก็จะมีรูปให้
มีรูปใช่ชื่อร้านใส่ชื่อร้าน
ชื่อร้าน
ใช่ใช่ ชื่อร้านก็
ใส่ชื่อร้านแล้วก็ใส่รูปรถแล้วก็ค่าส่ง
ใช่ ประมาณนี้ครับ
แล้วก็สองแชร์อะไรอย่างเงี้ยไอยแชร์ค่าส่งเหมาจ่ายอะไร
อ่าฮะ
เนี่ยผมเห็นของเขาเนี่ยครับทำออกมาอย่างเงี้ยคือ
ประมาณเนี้ย basic
อ๋อ อันนี้เขาทำเอง
อ๋อนี่คือทำเองใช่ไหมฮะ
<laughs> ใช่ใช่
อ๋อ
อ๋อ
แต่ว่าไอ้รูป background เนี่ยไปหาให้
background นี่คือ
ไอฉากหลังตรงเนี้ย ฉากหลังเนี้ยเดี๋ยวผมหาให้
โอเคครับ
รูปรถใช่ไหมได้ได้มีหมดแหละ
ไม่เอามอไซค์เอารถเอารถแบบเคอรี่อะไร
มีมีมี
รถรถใหญ่
เดี๋ยวมีให้เลือกเอาเข้าอันไหนได้บ้างครับ
เข้าอันนี้ก็ได้ครับ
อันนี้เนาะ พิมพ์คำว่า P P N G นะครับ tree นี่นะ
อืม
ของฟรีมีอยู่ในโลกนะครับ <laughs> เนี่ยครับ dot com เนี่ย แล้วก็กดเข้าไปเลย
อืม นี่
ใช่ อันนี้ อันนี้ผมขออนุญาตลงทะเบียนผ่าน Gmail นี้นะ
ได้ครับได้
เพราะว่าจะได้วันละสอง สอง สองไฟล์ อันนี้ได้แล้ว ก็คือสามารถดาวน์โหลดได้วันละสองอัน
ได้วันละสองไฟล์
แต่ถ้าอยากดาวน์โหลดเต็มที่ก็คือเสียตังค์ใช่ครับผม
เสียตังค์
อันนี้ก็จะมีสองอันที่ให้หาก็คือ background ครับ B A C K background นี่ครับ background สีอะไรครับ
อืม
อยากได้สีอะไร
จอโทนสีอะไรอ้วน
โทนสีอะไรพื้นเหรอ
พาสเทล
ใช่
สีดำทองปะ
อืม
อ่า สีดำทองใช่ไหม
ชัดนะคะพิมพ์ชัดมาเลยค่ะภาพชัดเสียงชัดพิมพ์ชัดมาเลยนะคะอรรถรสในการรับชมเต็มร้อยแน่นอนสำหรับค่ำคืนนี้นะคะพี่น้องปังจัดให้เพื่อลูกค้าที่รักของหนูทุกท่านเลยค่ะวันนี้นะโอ้โหลูกค้า
โอ้ นี่นะฮะ
สุดๆเลยอ่ะนี่เลยนะคะวันนี้เราเจอกันค่ะพี่ขาวันนี้เราเจอกันนะกับรอบงานเสือนะคะใครที่ชอบเสือแวะมาค่ะวันนี้หนึ่งทุ่มเราเจอกันแน่นอน
มีแต่ สวยๆแน่นอนนะครับรอบนี้
มีแต่สวยๆเลยค่ะทุ่มตรงเรามาเจอกันวันนี้นะพี่นะ
ชัดค่ะ
รอบนี้เป็นรอบ test test ก่อนลูกค้า test นิดนึงขอ test ภาพเสียงนะคะนิดนึงนะลูกค้าใครนะคะเข้ามาแล้วนะ
เทส ระหว่าง test ก็
นะครับ อันนี้เพจชื่อ
มาดามแฟชั่นช็อป
มาดามแฟชั่น
มาดามแฟชั่นช็อปนะครับ วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ สอบถาม
ก็ประทับใจสุดๆเลยฮะ
ครับ
คือแบบไม่คิดว่าแบบมันมันจะลงตัวได้ขนาดนี้เลย
โอ้ขอบคุณมาก
คือ คือตอนแรกก็ดูติดตามเพจคุณบอยมานานแล้วนะครับตั้งแต่ช่วงที่ว่าแนะนำกล้องแนะนำอะไรเนี่ย
ครับ อ่าอ่าใช่ใช่
พอคุณบอยได้มา
อ่าฮะ
อ่าบริการเซ็ตไลน์ให้เนี่ยคือแบบตอบโจทย์เลย
บริการใช่ครับ โอ้ขอบคุณมากครับ
ตอบโจทย์จริงๆฮะ
ราคาไม่สูงด้วยนะ
ใช่ครับคือราคานี่คือแบบผมบอกเลยว่า
<laughs> อ่า
เหมาะมากจริงๆนะครับสำหรับคนที่เริ่มต้นนะครับอยากจะเริ่มต้นอยากจะเป็นมืออาชีพมือโปร
อ่าฮะ อ่า อ่าใช่
ผมแนะนำว่าราคานี่แบบตอบโจทย์แน่นอน
ใช่ใช่ นะฮะ
คุณภาพด้วยครับ
อันนี้พี่ก็โทรมาเนาะตอนตอนคุยกันก็คือคุยกันทางเพจ
ใช่ ตอนแรกคุยทางเพจก่อน
อ่าแล้วก็
ทักทาทักแชทถามไลน์ก่อน
อ่าฮะ
แล้วก็โทรโทรไปสอบถาม
โทรมาใช่โทรมาดีที่สุดเพราะมันคุยกันแป๊บเดียวมันรู้เรื่องไง
ใช่ครับ คือผมแนะนำว่าถ้าเกิดพิมพ์คุยอ่ะมันมันมันไม่เข้าใจสื่อสารไม่ค่อยไม่ค่อยนั่นดีกว่า
ใช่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 
แนะนำว่าโทรดีกว่า
ใช่ครับ
สอบถามรายละเอียดคุณบอยดีกว่า
ใช่จะได้ถามโดยตรง
ใช่ครับ
ตอนแรกอะค่ะที่แฟนแฟนเขาเห็นใช่ไหมคะเห็นคุณบอยใช่ไหมเขาก็มาถามว่า
ครับผม อ๋อครับผมอ่าฮะ อ่าฮะ
ยังไงจะจะซื้อไหมจะ
อ๋อ
อืม
ซื้อดีไหมอะไรครับ
ไอ้นี่ไหม เราก็บอกว่าเราเป็นคนตัดสินใจเนาะเราขอดูหน่อย
อ่าฮะ อ่าฮะ
พอเขาเปิดให้ดูปุ๊บก็เลยว่าเออเออโอนเลย
โอนเลย
ใช่
โอนเลย
โอนเลย
<laughs> ไปเลย มาเลยวันไหนก็
คือ
ดีมากครับ
มาเลย
เพราะว่าคุณบอยเขาจะมี
<laughs> คือ เราเชื่อเชื่อมั่นเนาะเราเชื่อมั่นพอเราเห็นแล้วเรารู้สึกว่า
ครับผม อะฮะ
เออโอเคเพจที่เขาแบบ
ครับ
บริบริการใช่
ไอเนี่ยเขาลงแบบนี้
บริการใช่ ๆผมเน้นบริการ
เพราะว่า
ใช่
คือบางคนเขามองภาพไม่ออกว่าอ่าทำยังไงพอค
อะฮะ อาครับ
ุณบอยเนี่ยมี
ยูทูบ
ยูไม่มี YouTube แล้วก็แนะนำเพจว่าเพจนี้ติดไปติดตั้งให้เพจนี้
ทูบ อา ใช่ใช่ครับ
แล้วก็เข้าไปดูเพจดูผลงานของเขาอย่างเงี้ยฮะก็คือแบบเฮ้ยมันตอบโจทย์เราจริงๆใช่เราไปดูผลงานเขาจากอ่าเพจนะครับเข้าเพจที่เขาไปติดตั้งให้เนี่ยจะรู้เลยว่าผลงานออกมาเป็นยังไง
ใช่ ใช่ๆๆอา ดูผลงานไปนะ ใช่ๆ ๆ ใช่ๆใช่
ดีแน่นอนนะครับ
อันนี้ก็เดี๋ยวติดตามมาดามแฟชั่นช็อปนะครับ
ใช่ติดตามในเพจมาดามมาดามแฟชั่นช็อปนะครับว่าผลงานของคุณบอยที่มาบริการให้เราเนี่ย
ใช่ ใช่ ใช่
มันดียอดเยี่ยมขนาดไหนนะครับ
ครับผม โอ้โฮ แค่ฟังแค่นี้ก็ happy แล้วครับ
ใช่
ใช่คือแบบราคาประทับใจมาก
แต่เกินคาดนะ เกินคาดมาก คือตอนแรกเราก็เข้าใจว่า
<laughs> ครับ
คือด้วยความก่อนหน้านี้เราไปดูกล้องมาหลายๆที่เนาะ
อืมใช่
มันราคามันสูง
อ๋อ
แล้วอีกอย่างหนึ่งบริการหลังการขายมันจะต้องมีค่าใช้จ่าย
อะฮะ อาใช่
อีกเพิ่มอีกเป็นสองสามหมื่นเลยเราก็รู้สึก
ถูก
อ๋อ
ว่ามันมันเป็นการจ่ายที่มันไม่ไม่จบอะค่ะแต่อันเนี้ยคือทุกอย่างมันรวม
อืม อาใช่
รวมมา
อยู่ตรงนี้
ใช่
แล้ว
หมดเลยแล้วมันเป็นรายรายจ่ายที่เราแบบบริหารได้ว่าโอเคเราจ่ายแค่นี้แล้วมันได้ทุกอย่างลงตัวหมด
ๆ
ลงตัวหมดเลย
อืมอ๋อ ขอบคุณมาก
เดี๋ยว
ๆ ครับ
หนูก็มีเพื่อนที่ขายออนไลน์อยู่พอ
อ๋อ
จะแนะนำ
สมควรเดี๋ยว
ใช่ไหมครับ
ก็คือมีมีมีอีกต่อแน่นอนแนะนำให้เพื่อนแน่นอนบริการโอเคชอบเลยค่ะ
มี เออได้เลยขอบคุณมาก ๆ ครับ ขอบคุณมากๆ ครับ เพราะว่าจริง ๆ ผมเองอะ ก็คืออยากจะ อย่างเงี้ย คนที่อยู่ต่างจังหวัด หรือว่าคนที่เข้าไม่ถึง
อืม
อยาก อยากจะยกชุดแค่เนี้ย คือคุณไม่ต้องทำอะไรอะครับ
ค่ะ
อืม
สั่งมาเดี๋ยวผมจะยกชุดเนี้ยมาตั้งที่บ้านไม่ต้องทำอะไร
ใช่ รออยู่ที่บ้านเลยไม่ต้องทำอะไรเลยรอ
รออย่างเดียว
ไม่ต้องรออยู่ที่บ้านอย่างเดียวเลยนะ
อยู่ที่บ้านอย่างเดียวเลย
ใช่อันนี้คือบริการที่มันง่ายที่สุด
ครับ
แล้วก็อยากไปทั่วประเทศนะครับ
ค่ะโอ
อืม
อา อันนี้ก็ประทับใจมาก
เค
ๆ นะครับ
ค่ะประทับใจ
ใช่ครับ
ขอบคุณมาก
เหมือนกันค่ะ
ๆนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวผมต้องเดินทางกลับแล้ว
ค่ะขอบคุณค่ะ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวรถจะติดนะว่าจะรีบ
<chuckles> ดีครับ ใช่ <chuckles> เดี๋ยวถ้ามีอะไรก็โทรมาถามได้ตลอด
ค่ะ
ได้ครับ
นะครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณ
ต้องบอกว่าวันนี้รู้สึกประทับใจเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าได้ ได้ฟัง feedback ของลูกค้าด้วยนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยเราก็ไม่ได้ฟัง feedback สักเท่าไรนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราได้ฟัง feedback จากลูกค้าว่า เจอของเราได้ยังไง รู้สึกยังไงบ้างเวลาที่มาบริการนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าลูกค้าประทับใจสุด ๆ เลยนะครับ สำหรับใครนะครับที่ต้องการบริการเซตไลฟ์นอกสถานที่นะฮะ แน่นอนนะฮะที่ผมเคยพูดว่าเราเนี่ยจะยกเซตกล้องนะฮะไปหาคุณถึงบ้านนะฮะ โดยที่คุณเนี่ย โดยที่ลูกค้าทุกท่านเนี่ยไม่ต้องทำอะไรนะฮะ แค่มัดจำเงินเข้ามา แล้วก็ผมจะยกเซตตรงนี้แหละไปให้ถึงที่บ้านนะครับ เพราะ เพราะฉะนั้นบริการดีๆแบบนี้นะฮะ ผมมีให้ลูกค้านะฮะทุกท่านถึงที่บ้านนะครับ สอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยฮะ ตั้งแต่กล้อง ไมค์ ไฟนะฮะ สอนจัดแสงทุกอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ต้องการเซตไลฟ์นะฮะ ราคาประหยัดทักมาที่เพจของ Boy Photo Trick ได้เลยนะครับ ที่สำคัญนะฮะ อยากรู้เรื่องเร็วๆเนี่ยให้โทรมานะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะ ผมต้องขอลาไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวต้องเดินทางเข้ากรุงเทพแล้ว ไม่รู้ว่าน้ำท่วมหรือเปล่านะฮะ ไปกันเลยนะครับ ขับรถไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ